สวัสดีครับ เช้า วันที่2นะ แห่งการอยู่ที่นี่นะ บรรยากาศ ดี ตอนนี้
เสียงดังเลยดีกินเบียร์ไปตั้งเยอะ
เป็นเวลา 6:59เนาะเราตื่นกันช่วง6:30
อืม
6 โมงเกือบ7 โมงนี่แหละนะเพื่อที่จะมาดูทะเลหมอกแต่ก็
เฟลไป
เฟลไปนะครับแต่ ไม่มีทะเลหมอกไม่เป็นไรนะครับ แต่บรรยากาศโดยรวมที่นี่ เย็นมาก เย็นมากเย็นมาก ตอนคืนเย็นเลย เช้ามาก็เย็นตอนนี้กี่องศาแล้วผมไม่แน่ใจตื่นมา เกี่องศาตอนนี้
แป๊บแป๊บ
แป๊บนะ
24 24
24 องศาเช้านี้นะครับแต่ อาจจะตอนที่ผมตื่นน่าจะต่ำกว่า24ผม
23
วัน23เพราะตอนนี้แดดเริ่มออกแล้ว ครับรอบๆวันนี้เลย บรรยากาศสวยมาก สวยมากนะ ก็เช้าวันนี้เราจะเริ่มต้นด้วยการที่เราจะ ดริปกาแฟกินกัน นะครับ เป็นกาแฟแล้ว จริงๆแล้วทางที่พักเขามีกาแฟเตรียมไว้ให้เรานะแต่พอดีว่าเราก็เตรียมของเรามาเหมือนกันนะครับไม่เป็นไร
เป็นกาแฟประจำอะไรวะ
จำตัวจำช่องไงก็คือว่า
จำช่องเรา พูดดังๆดี
นะครับ เช้าก็จะเป็นกาแฟกิน นะแล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีไข่ลวกเข้ามานะแล้วก็ตบท้ายด้วยข้าวต้มตอนเช้านะกองทัพต้องเดิน
อ๋อที่นี่เขามีอาหารเช้า
ใช่ที่นี่เขามีอาหารเช้าให้นะครับ หัวละ200พร้อมอาหารเช้า1มื้อ นะ ก็เดี๋ยวเราจะได้ขึ้นไปกินกัน โอเค ไป
ไงบ้างครับกาแฟ
อะไรนะ
เป็นไงบ้างกาแฟ
โหเข้มข้นมากเลยเนี่ย
แบรนด์อะไรเนี่ย
แบบอะไรเนี่ย
ต้องเข้าแล้วนะครับ pacamara
pacamara ครับ ซื้อได้ที่โรงพยาบาลจุฬา
ไม่ใช่เฟอร์รารี่นะไม่ใช่เฟอร์รารี่นะ อะไรอีกอะไรอีกเป็นอะไรอีก
แรงพึ่งเอาอีกแล้ว เหมือนบ้านไร่เลย เอานี่ ที่บ้านไร่ก็ตื่นมาแต่6 โมง
คือแบบว่าอยู่ไหนอะมันก็โดนแมลงอะเหมือนว่าเป็นคนที่แบบเลือดหวานอะไรประมาณนี้แต่ไม่ใช่แม่งในเส้นเลือดมีแต่แอลกอฮอล์
ก็บรรยากาศชิคๆเงียบๆสงบ
ไปไหนแล้ว
นี้
จะไปไหนแล้ว
มาได้ที่นี่นะครับราคาสบายกระเป๋าระยะทางไม่ไกล ระยะทางไม่ไกลนะราคาโอเค บรรยากาศโอเค เดินทางได้ง่ายรถเก๋งรถกระบะรถยนต์เครื่องบินฮอเฮียแล้วก็เอามาเหอะ
บอลลูนได้ปะล่ะกูนั่งบอลลูนมา
มาทั้งหมด ได้ไม่มีปัญหาถ้าอยาก
โรยตัวได้ไหมลงจากเครื่องบินกูกางร่มกระโดดลงมาเลย
โอ้โห สบายลงแบบยุทธวิธีเอาหัวปักลงมาสบายมาก ชิวๆเลยนะจะเป็นพารามอเตอร์จะอะไรก็เอา
ลงกลางน้ำอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแต่สะดวกนะ สามารถมาได้ที่นี่นะครับแนะนำเป็นสถานที่แนะนำอีกหนึ่งที่
สรุปราคา
แล้วกัน ราคากางเต็นท์
คนละ
คนละ200 บาทพร้อม
ที่พักเริ่มต้น
อาหารเช้า
1,500
1,200
อ่ะเหรอ
ที่พักเริ่มต้นในราคา 1,200 บาท
แพงที่สุด 2,500 บาท
2,500 ราคาแพงสุดคือ 2,500 แต่ว่ามันก็จะ อะไรบวกไปด้วยความ จุคนให้มากขึ้นอะไรเงี้ยสำหรับครอบครัวใหญ่
บางที่อาจจะเป็นห้องเตียงคู่
ใช่
แต่ที่นี่เป็น10เตียงในห้องนั้นเลย
เป็น 10 เตียงในห้องนั้นเลยนึกว่าโรงพยาบาลสนามในห้องเดียวกันนะครับ <laughs> เราเล่นนะครับ
มันจะมีแบบฝั่งที่ว่าแบบชมวิวได้กับฝั่งที่ว่ามองไม่เห็นวิวแต่ว่ามันก็อยู่ในราคาประมาณเนี้ย
โอเคเดี๋ยวยังไงเราไปพบกับอาหารเช้ากันเลยดีกว่า ไป
โอ้ย
อะไร
วางไข่แม่งก็แตกไข่ลวกก็แตก
ได้ยินว่าไข่แตกไข่แตกกูก็รีบวิ่งมา วางไข่ยังไงวะ ความผิดพลาด
วางซะแรงเลย
มันเป็นความผิดพลาด นิดหน่อยนิดหน่อยใบ้เดียวไม่เป็นไร
โอ ย ตายตายตาย
จบไปแล้ว6 บาท
รอตอนมันสุกแล้วกัน
A few moments later.
ยัง
เออ
<laughs> ก็ตอนนี้ข้าวต้มเราได้มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะแต่เราก็จะมาตักข้าวต้มไปกินกัน
น่ากินปะ
น่ากินอยู่
โกยดูหน่อยดิ
ฮะ
โกยโกยขึ้นมาดู
ต้องบอกด้วยว่าช่วง ถ้ามาช่วงเนี้ยมันช่วงโควิด บางทีป้าอาจจะไม่ได้ทำ ป้าอาจจะไม่ได้ทำนะ
ก็ ถื
ช่วงโควิด
อว่าเป็นความโชคดี
ว่าไม่อยากให้กินร่วมกันนะ
ใช่แต่ก็จะมีขนมปัง
ไส้กรอก
ไส้กรอกแล้วก็เป็นกาแฟ ตอนเช้าให้แทน
ไปชงโอวัลติน จัด exclusive ให้เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยว เราขออนุญาตขอตัวไปรับประทานกัน ไป ตักเพิ่มหน่อยอันนี้
ตักเลย
แดกไม่เรียกอีกแล้ว
ข้าวต้มครับ
กินไม่ชวนอีกแล้ว
นี่ค่ะที่เราบอกว่าข้าวต้มของลุงที่ ภูชนินทรนี่คือเป็น อะไรนะเขาบอกว่า Exclusive มากอร่อยที่สุด
Exclusive เห็ดอะไรวะเนี่ย
เห็ดอะไรวะ เห็ดอะไรไม่รู้อะกินกินไปเถอะจำไม่ได้จำชื่อไม่ได้รู้เห็ดอะไร
ขนมปังไส้กรอก
ขนมปังไส้กรอกแต่ว่า
หยิบไส้กรอกมาหน่อยขอหนึ่ง
เอาไป ไส้กรอก ใครลวกแล้วลวกเองนะ ไม่มีเราลวกเอง อร่อยมาก เห็ดอะไรวะไม่รู้ช่างมันเถอะ
ให้ท่านผู้ชมดูหน่อยนะ กินไป
อร่อย ข้าวต้มหมูสับ ดูบรรยากาศ ส้ม10 บาท ราคาหลักร้อย
เออ
วิวหลักล้าน ที่เราพูดกันอยู่ประจำ
มันทำอะไรของมันเนี่ยไม่ได้แดกสักที
ไม่อร่อยปรุงแดกเอง
ผมก็บอกแล้วมันไม่อร่อยถูกปากมึงก็ปรุงแดกเองนะครับ
เราเล่นเราเล่นไปเอาพริกมานะต้องเช้าๆมีความเผ็ดจี๊ดจ๊าดหน่อย เอาไข่ลวก2 ลูก
ทดให้ดูหน่อยครับ
ปึง ปึงปังกันแน่นอนเห็นไหม
เมื่อคืน ชักว่าวไปหลายดอกนะครับต้องโดบหน่อย
เสียน้ำไปเยอะ ไปมองเห็นไหม นะคำโตๆไป สุดยอดนะกับบรรยากาศแบบนี้ ไข่ลวกที่ไหนก็กินได้แต่กินกับบรรยากาศแบบนี้ หายาก
A few moments later.
หลังให้กันไว้ก่อน
ใช่ เท่าไหร่ครับป้า เลขบัญชีอะไร
1,000 กับ50 บาท ถ้าคิดไม่ผิด6 7 8 9 10 10ถูกอะ <laughs> มันจะเห็นอะไรเนี่ย <laughs> 1,000 กับ 50 บาททุกวัน
จันทร์หนึ่งอาทิตย์
แต่วันธรรมดานะจะดีคนไม่ค่อยมีมีห้องสองห้องเต็นท์สองเต็นท์ แต่ช่วงต่อไปนี้รู้สึกว่าทุกเสาร์จะจองเต็มจะจองเยอะแล้ว
นางสาว
เสาร์จองเต็ม
ไม่
พัชริน
ถ้าให้ดี
เต็มอะแต่เริ่ม
พุ่มสาหร่าย
ให้ดีเอาง่าย
พัชรินพุ่มสลาย
ใช่
ง่ายๆจองวันธรรมดาจะดีกว่า
ใช่ใช่
จองวันธรรมดาเลยถ้ารู้ว่าจะมาเสาร์อาทิตย์
อืม บางทีเผลอๆเหมารีสอร์ทเลย
เหมารีสอร์ท
<laughs> ว่าเจ้าเดียว โอเคจ้ะ
แต่ถ้าให้ดีแบบว่าถ้าเกิดทุกคนต้องการสงบจริงๆก็คือวันธรรมดาตอบโจทย์สุดหรือไม่ก็อาทิตย์จันทร์อย่างนี้
ใช่แต่ถึงจะมานั่นไงทุกคนเขาก็จะสงบกันนะมาที่เนี่ยรู้สึกว่าจะ
นี่เพื่อนๆค่าใช้จ่าย
เงียบกัน
หมูกระทะ350ไข่30เป๊ปซี่10 บาท บุหรี่60
บุหรี่เก็บไอ้โต๊ดคนเดียว
ถ้าไม่มีบุหรี่ก็พันถ้วนอ่ะเอา
เออ
ถูกๆเลย
นั่นแหละก็อย่างที่บอกว่ามันที่นี่มันสงบอยู่แล้วเขามีข้อบังคับใช้คือว่า4
ที่พัก
ทุ่มทุกอย่างต้องเงียบ
คุยกันได้แต่ว่า
คุยกันได้
พวกที่ไม่จบพวกนี้ไม่จบ
หรือจะแชทหรือ
อ่าคุยไม่จบ
หรือจะแชทคุยกันก็เรื่องของมึงอะไรเงี้ย
ตาดฟ้ามีตะวัน
อืม
ก็ถือว่าก็เราก็มาที่นี่เคารพสถานที่เคารพกฎที่นี่ นะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเขาก็อำนวยความสะดวกของเราหมดแล้ว นะ
อืมเนี่ยพอ
เหลือแต่ว่าเราจะทำตามกฎเขาแค่นั้นเอง
ค่ะ
ออกกันนะป้าก็เอาเครื่องไปพ่นฆ่าเชื้อโรค
ใช่เห็นโทรเข้ามาในนี้
เห็นไหมเขามีการ service นะที่นี่เขามีการ service
<chuckles>
พ่นฆ่าเชื้อ
นะ พ่นฆ่าเชื้อตลอดนะมีการอบ
อืม
smoke นะในห้องทุกครั้งที่แขกได้กลับไปเขาก็จะทำความสะอาดทุกครั้งนะครับ
อ๋อส่งน้ำอ่ะพี่ขึ้นไปส่งพี่ส่งแล้วใช่ไหม
ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ
ใช่ค่ะใช่
นี่เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ก็ลูกไม่มันมีลูกค้าซ้อนลูกค้าก็อย่างนี้แหละไม่เว้นก็
โอเคค่ะขอบคุณค่ะมีคนรับแล้วใช่ไหมคะ
ก็คือก็ได้ตั้งแต่เย็นเลยจะเข้ามา
นั่นอืม ปกติก็คือเที่ยงออกเที่ยงเที่ยงชนเที่ยง
เที่ยงจนเที่ยงก็คือ check out เที่ยง
อืมแต่ใครมาชมวิวมาทานอาหารอะไรก็
สามารถ เข้ามาทานอาหารได้หรือไม่ได้พักก็เข้ามาได้มาถ่ายรูปชมวิว
ชมวิวก็ได้ ถ่ายรูปเฉยๆก็ได้
เขามีปลาอะไรนะปลาอะไรนะ
ข้าว ต้มยำปลาคัง
เออที่เด็ดเลย
ทีเด็ดที่นี่นะต้มยำปลาคัง
<laughs>
ทานข้าวเที่ยงเหรอ
ก็สามารถเข้ามาทานอาหารที่นี่ได้ชมวิวนะถ่ายรูปสวยๆไม่พักไม่เป็นไรนะครับมาแวะเยี่ยวก็ยังดี
ใช่ไม่เป็นไร <laughs>
<laughs> มาแวะเยี่ยวก็ยังดี
เพราะส่วนมากลูกค้าจะแวะเข้ามาเข้าห้องน้ำเพราะว่ามันไอ้นี่ไงมันข้างบนนี้มันไม่มีที่เลย
หมด
ไม่แล้วป้าเปิดแบบนี้ด้วยนะเปิดแบบฟรีอ่ะ
ป้าเขาเปิดแบบว่า free day แบบฟรี
อืม
อิสระนะครับส่วนใครที่แบบว่าสมมุติว่าจะไปเที่ยวห้วยแม่ขมิ้นหรือว่าอะไรยังไงนะครับหิวหรือต้องการเข้าห้องน้ำนะป้าต้อนรับเสมอนะครับต้อนรับมีวิวสวยๆให้ถ่ายรูปด้วยซ้ำนะ
อืม
นะครับก็ วันนี้ ผมก็ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวก็ต้องกลับกันแล้ววันนี้ต้องขอบคุณป้านะครับ
<chuckles> น่าดีค่ะ
ที่ อำนวยความสะดวกให้ผมนะทั้งหมดเลยวันนี้ตั้งแต่เมื่อคืนเมื่อวานเนาะทั้งไฟทั้งอะไรที่ป้าได้เอามาให้ก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับก็ส่วนใครที่อยากจะเข้ามาเที่ยวนะครับก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่น่ามาเที่ยวเนาะคุ้มเลยนะครับกับบรรยากาศที่นี่คุ้มเลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะเมื่อคืนก็หนาวไหมเมื่อคืนหนาวไหม
<chuckles>
เย็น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 
เย็นๆนะก็ถือว่าโอเค
อืมเย็นเย็น
ฝนไม่ตก
นะครับ
ก็เดี๋ยวให้ ป้าทิ้งเบอร์โทรให้ผมหน่อยเดี๋ยวผมขึ้นให้
ป้าเดี๋ยว ขอเบอร์โทรติดต่อหน่อยว่าที่เนี่ย
ติดต่อในเฟซในเพจภูชนินทร
เพจภูชนินทรใช่ไหมขอเบอร์โทรหน่อยครับ
092
092
8382
8382
811
811 เดี๋ยวขึ้นให้
ค่ะ เข้าในเพจภูชนินทรเลย
นะครับ
โอเคเดี๋
เบอร์เนี้ย
คุณ
ยวขึ้นหน้าเพจขึ้นเบอร์ไว้ให้เนาะแล้วก็คนก็
ให้เขียนว่าชื่อป้าอะไร
เออชื่อพัชรินพุ่มสลายป้านี่เป็นคนสวน
ชื่อเล่นนะครับชื่อเล่น ให้เรียก
น้องบัวน้องบัว
ชื่อน้องบัวนะครับนะ
น้องบัวเดี๋ยว
น้องบัว
ติด
ขึ้นให้
ติดต่อน้อง
ถ้า
คุณบัว
บัว
โทรมาแล้วเขาบอกว่าขอสายน้องบัวหน่อยครับแค่นั้นเอง
คุณบัว <laughs> โอเค
ก็ในวันสำหรับวันนี้นะครับเรา RUM Channel ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับนะต้องขอตัวขอลาไปก่อนใครชอบกดไลค์กด Subscribe กดติดตามพวกเรานะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ